ขยับไปดูอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมครับปัญหาเรื่องของฝุ่น PM 2.5 ก็ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่เป็นปัญหาสำคัญที่เราเผชิญกันอยู่ในหลายช่วงเวลาในช่วงก่อนหน้านี้ก็มีปัญหาฝุ่น PM 2.5 หนาแน่นในหลายพื้นที่ล่าสุดครับทางด้านของการไฟฟ้านครหลวงนะครับได้มีการเดินหน้าเพื่อขับเคลื่อนสนับสนุนการใช้รถพลังงานไฟฟ้าครับเพื่อเข้ามาทดแทนการใช้พลังงานเชื้อเพลิงเพื่อเป็นการปกป้องสิ่งแวดล้อมและก็ที่สำคัญเป็นการช่วยลดภาวะมลภาวะทางอากาศโดยเฉพาะฝุ่น PM 2.5 รายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันจากรายงานชิ้นนี้ครับ
ปัญหามลภาวะทางอากาศและฝุ่น PM 2.5 ที่มีอยู่ในปัจจุบัน เป็นอีกสาเหตุหลักเกิดจากยานพาหนะต่างๆ ที่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงในการขับเคลื่อน เช่น น้ำมันเบนซิน หรือน้ำมันดีเซลในเครื่องยนต์ ซึ่งเชื้อเพลิงเหล่านี้จะถูกเผาไหม้ออกมาทางท่อไอเสีย และลอยขึ้นสู่อากาศ รวมตัวสะสมกันเป็นจำนวนมาก ก่อให้เกิดผลเสียต่อสิ่งแวดล้อม การไฟฟ้านครหลวงหรือ MEA ได้ตอบสนองนโยบายของภาครัฐในเรื่องพลังงานสะอาดมาโดยตลอด โดยได้เดินหน้าขับเคลื่อนและสนับสนุนการนำรถพลังงานไฟฟ้า หรือรถ EV มาใช้ในส่วนงานของ MEA เพื่อดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม และได้มีการทำ MEA EV Car Sharing ขึ้น เพื่อให้ทุกหน่วยงานของ MEA ได้มีส่วนร่วมในการใช้รถ EV ร่วมกัน ซึ่งปัจจุบันมีการนำมาใช้ในหน่วยงานจำนวน 47 คัน
ในส่วนนี้นะครับเราพยายามที่จะศึกษานะครับดูว่าการใช้งานอย่างหนักในพนักงานของการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยมีปัญหาอุปสรรคอย่างไรนะครับสถานีชาร์จเป็นอย่างไรบ้าง นอกจากในเรื่องของการประหยัดพลังงานนะครับประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วนะครับยังช่วยลดมลภาวะทางอากาศ PM 2.5 อีกด้วย โดยคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานเนี่ยได้ออกอัตราค่าไฟพิเศษขึ้นมา หรือเรียกว่า low priority นะครับเป็นอัตรา off peak ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเหมาะสมนะครับเป็นแรงกระตุ้นให้ภาคเอกชนเนี่ยได้มีการติดตั้งสถานีชาร์จที่เป็นลักษณะสาธารณะนะครับ
นอกจากนี้ MEA ยังพัฒนาแอปพลิเคชัน MEA EV เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้งานรถ EV ทั้งในเรื่องการค้นหาจุดชาร์จ และสั่งจองสถานีชาร์จ หรือหัวชาร์จแบบเรียลไทม์ซึ่งตอบโจทย์ผู้ใช้งานรถ EV ทั้งหมด อีกทั้งยังต่อยอดธุรกิจการติดตั้งอุปกรณ์ชาร์จในที่อยู่อาศัยสำหรับผู้ที่สนใจอีกด้วย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางโซเชียลมีเดียต่างๆของ MEA หรือ MEA Call Center 1130 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง
คุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะติดตามข้อมูลแล้วก็ดูรายละเอียดของข่าวสารทั้งหมดจากการไฟฟ้านครหลวงหรือว่า MEA ได้ในทุกแพลตฟอร์มนะครับเรื่องของ PM 2.5 ต้องยอมรับว่า ผลเสียอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นคือเรื่องของสุขภาพของประชาชน และจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิด PM 2.5 ส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องของปัญหาเครื่องยนต์ ถ้าหากว่ามาตรการเหล่านี้โครงการเหล่านี้ประสบความสำเร็จในอนาคตอันใกล้ เชื่อว่าปัญหาฝุ่น PM 2.5 ในประเทศไทยก็น่าจะดีขึ้นนะครับนี่คือความเคลื่อนไหวทั้งหมดของข่าวสารและก็เป็นทั้งหมดของเจาะข่าวเด่นประจำวันนี้ครับวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ